ต่อกันที่ปัญหาผลไม้ไทยนะคะจนนำมาซึ่งการจัดระเบียบล้งจีนค่ะเพื่อที่จะป้องกันการค้าไม่เป็นธรรมตอนแรกที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะจะพาไปดูระบบการทำสวนผลไม้เพื่อส่งออกเปลี่ยนไปแล้วนะคะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะจากเดิมเนี่ยเป็นการเข้ามาจองผลผลิตทั้งหมดแล้วก็กำหนดราคาของกลุ่มทุนทั้งไทยแล้วก็จีนแต่ปัญหาในตอนนี้ในปีนี้ก็คือมีข้อร้องเรียนเรื่องของการค้าที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็มีการฟ้องร้องกันมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะติดตามจากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบค่ะ
เมื่อลำไยโตเต็มที่พ่อค้าชาวจีนจะส่งคนงานเข้ามาเก็บผลผลิตถึงในสวน ตามสัญญาที่จ่ายเงินมัดจำตกลงราคาจองกันล่วงหน้าตั้งแต่ลำไยเริ่มแตกใบอ่อน นี่คือระบบการซื้อขายผลไม้ในจันทบุรีที่เปลี่ยนไปจากเดิมมาร่วมสิบปี จากที่ชาวสวนเป็นผู้ผลิตและหาตลาดเอง ระบบการซื้อขายแบบนี้ทำให้ชาวสวนหันมาปลูกลำไยมากขึ้น และราดสารให้ผลผลิตออกนอกฤดูพร้อมๆกัน เพราะคิดว่ามีตลาดรองรับแน่นอน แต่ตอนนี้เริ่มมีปัญหาเมื่อลำไยล้นตลาด
ลำไยเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำค่อนข้างมากนะคะ และประกอบกับภาวะภัยแล้งจากปีที่แล้วที่สืบเนื่องมาถึงปีนี้ทำให้ผลผลิตในปีนี้ค่อนข้างมีผลเล็กไม่ได้ตามมาตรฐานนะคะ ประกอบกับราคาลำไยตกต่ำทำให้การขายผลผลิตออกสู่โรงค่อนข้างมีปัญหาค่ะ
ชาวสวนคนนี้ต้องหาคนงานมาเก็บลำไยที่เหลือเอง แล้วเร่ขายให้กับพ่อค้ารายอื่น หลังล้งจีนเข้ามาเก็บเฉพาะลำไยเบอร์หนึ่งและเบอร์สองให้ราคากิโลละสามสิบห้าบาท ส่วนที่เหลือเหมารวมเป็นลำไยร่วง ให้ราคาไม่เกินห้าบาท ไม่เป็นไปตามสัญญาที่ระบุว่าจะเก็บคละไซส์ทั้งเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่ในราคาเดียวกัน ปีนี้เขาต้องขาดทุนนับแสนบาท
ถ้าเรายอมเขาเขาเก็บหมดก็จริง แต่ต้องเป็นร่วงนะ คือห้าบาท ฮะ ฮะอย่างเงี้ย ที่เหลือที่เหลือเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ย เขาจะตีเป็นร่วงหมดเลยเนี่ย เนี่ย แล้วเราใครลำไยเราคัดได้ แทนที่เขาเขาสัญญาเขาแทนที่เขาจะคัดให้ใช่ไหมไม่คัดเขาบอกว่าลงไม่ได้ ตีเป็นร่วงหมดต้องเดินดูได้เลยครับนั่นผิวขาวเบอร์หนึ่งทั้งนั้น
ก็เลยล้นตลาดอะไรอย่างงี้
ผู้ใหญ่บ้านซับตาเมาอำเภอโป่งน้ำร้อนบอกว่า
ก็นี่แหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นหนึ่งเนี่ย เกษตรกรเนี่ย
มีลูกบ้านเข้ามาร้องเรียนให้ช่วยเจรจากับล้งจีนเกือบทุกวัน
ที่
ส่วนใหญ่ล้งขอลดราคาเข้ามาเก็บผลผลิตช้า และอ้างว่าปีนี้ลำไยลูกเล็กเกินไป
สัญญา ลงจะเป็นผู้สร้างจะเป็นผู้ทำเองทั้งหมด นะครับอย่างที่ว่าเนี่ย เกษตรกรไม่เคยว่าจะปรับลงเลยในกรณีที่ในกรณีที่ว่า ไม่มาเก็บ นะครับตามสัญญา แล้วก็เก็บแล้วเก็บไม่หมดเนี่ย นัดวัน ไม่เข้าไม่นัดวันมาเก็บแล้วก็ไม่มาเก็บเนี่ยทำให้ของเสียหายนะที่เป็นปัญหาเกิดอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ขณะที่ล้งจีนชี้แจงว่าลำไยปีนี้ส่งออกไปจีนยากขึ้น เพราะผลผลิตไม่ได้คุณภาพ และเศรษฐกิจจีนตกต่ำ กำลังซื้อมีน้อยลง บางส่วนก็หันไปซื้อลำไยร่วงแทน เพื่อความอยู่รอดของทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย จึงต้องขอลดราคา
เวลาเก็บมาเกษตรกรก็ ก็ก็รับไม่ค่อยได้กับกับทางล้ง ก็ว่าทางล้งเก็บเบอร์แข็งแต่ก็ยอมรับปีนี้เก็บแข็งมาก เพราะว่าปลายทางขายไม่ได้เนาะเราก็ต้องหาวิธีทางที่จะ ที่จะทำให้ขายได้อะเพราะอีกหนึ่งทางทางเราลงทุนไปแล้วก็อยากจะได้ทุนคืนไอ้ทางสวนก็ลงทุนไปแล้วก็อยากจะได้ตามตามที่เราเคยได้อย่างทุกปีทุกปีแต่ว่าปีนี้มันไปไปไม่ได้
ภัยแล้งจากปีก่อนมีฝนตกช่วงสั้นๆ ทำให้แต่ละสวนต้องราดสารเพิ่มผลผลิตในช่วงเดียวกัน ส่งผลให้ลำไยปีนี้ออกมาพร้อมกันปริมาณมาก โดยเฉพาะในสองอำเภอ สอยดาวและโป่งน้ำร้อน แต่สัญญาการซื้อขายที่ชาวสวนบางส่วนรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม และคิดว่าอาจจะส่งผลกระทบอย่างมากในปีนี้ ทำให้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันแล้วนับสิบคดี เนื่องจากลำไยในจันทบุรี มีมูลค่าการส่งออกแต่ละปีเกือบหมื่นล้านบาท สิริพรกิจประกอบสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน